จะมีคนมาไหมนะ สวัสดีค่ะ ทักทายไว้ก่อนเนาะ อุ๊ย ทำไมหัวฟูจังเลย เพิ่งทำกับข้าวเสร็จจ้า แล้วก็ <coughs> อยากจะไลฟ์เนาะ คิดถึงไหม มาเด้อ เอ๊ะ เราจะคุยหัวข้ออะไรล่ะ Pa ya ก็ไม่มีหัวข้อจะคุยเนาะ กับบรรยากาศหนาวๆ <laughs> มาจ้า ตอนนี้ <coughs> 4 โมงครึ่งนะจ๊ะ 4 โมงครึ่งของนอร์เวย์ Pa ya ขอแชร์ก่อน ขอแชร์พุ้นนะ ขอแชร์พุ้นนะ ไม่ได้นาน จำไม่ได้แล้วหรือเปล่า ไม่รู้เนาะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาคะ โอ้ย คือลดลงฮวบฮาบแท้เนาะทีนี้ สวัสดีค่ะ มากินยำปลาหมึกกับ Pa ya มากินยำปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกยั่วๆ อุ้ย ต้องเขียนว่าเมนูโกรธลุงนะคะ งอนลุง <laughs> เมนูงอนลุงค่ะ โอ้ย เอาหาที่ตั้งก่อน มันจะได้เห็นชัดๆ เนาะ อุ้ย ดู เป็นตาแซ่บมากเลย มาเด้อจ้า ไม่ได้กินแบบนี้นานแล้ว ไป <coughs> สวัสดีค่ะ ทักทายกันหน่อยค่ะ ทักทาย Pa ya ด้วย คิดถึง
สวัสดีค่ะ ทักทายกันหน่อยค่ะ
<laughs> ไปแชร์ แชร์ไป ลืมปิดเสียง <coughs> ดู ปลาหมึกตัวใหญ่มากนะคะ ปลาหมึกตัวเท่าฝ่ามืออะ กินคนเดียว ตอนนี้ที่นอร์เวย์ 4 โมงครึ่งนะคะ จริงๆ จะทำกินเมื่อวาน เพราะว่าลุงไม่อยู่ แต่ทีเนี้ย ไปกินบ้านแม่ย่า <laughs> แม่ย่าโทรมา เห็นไม่อยู่ก็เลยไปกินบ้านแม่ย่า เลยไม่ได้ทำ เมนูโละตู้เย็นค่ะ กินอะไรที่มันซื้อไว้นานๆก่อนนะคะ เรื่องการกักตุนอาหารนะ Pa ya อยู่ได้ยัน2 ปีอะ ในห้องฟรีซน่ะ <laughs> ปลาหมึกเนี่ย ไม่ค่อยได้กินนะคะ ชอบกินนะ แต่มันซื้อฟรีซน่ะ ลุงเขาไม่ค่อยให้ซื้อเท่าไหร่ เขาบอกมันแช่ฟรีซมาไม่รู้เขาใส่สารอะไรแกว่านะ ใครยังอยู่ <laughs> ใครยังอยู่ทักทาย Pa ya หน่อยค่ะ อร่อยมาก ไม่ได้กินเผ็ดๆอย่างนี้หลายวันแล้วนะคะ ตอนนี้หิมะยังไม่ตกนะคะ จริงๆหิมะตกแล้วนะ ปกติอ่ะ แต่ทีเนี้ย <coughs> แต่ทีนี้ ตั้งปีนี้หิมะยังไม่ตก อร่อยมากเลยค่ะ มาเด้อ Pa ya ดูคลิปเนาะ ที่ครูคนไทยอ่ะ ครูคนไทย เขากินค้างคาวอ่ะ นานแล้วนะ ไม่นานเท่าไหร่ ไม่น่าจะถึง2 อาทิตย์ ข่าวมาถึงนอร์เวย์แล้วนะคะ เขาบอกว่า กินอาหารเนี้ย ที่เมืองไทยเสิร์ฟที่ร้านอาหารนะคะ จริงๆเขาทำกินเองเนาะ ช่องเนี้ย ฉะนั้นเรากินอะไรอะเนาะเราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าข่าวมาถึงเร็วมากมันไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะแล้วข่าวก็ผิด ข่าวบอก <coughs> ที่เมืองไทยเสิร์ฟอาหารพิสดารแบบนี้นะคะ ในร้านอาหาร ป้ายาก็เข้าไปเขียนอยู่ว่าไม่ใช่ร้านอาหารนะคะเขาทำเองนะคะ เขาทำกินเองในบ้านนะคะ เนี่ยบางทีถ้าเราจะเอาแต่คอนเทนต์เนาะบางทีมันก็เสียหายที่ประเทศแล้วไม่พอนะคะ มันข่าวมาถึงนอร์เวย์เลยอะ <laughs> มีรูปคุณครูด้วยนะ มีรูปคุณครู ฮัลโหล ลุงมาแล้ว ป้างอนลุงอยู่ค่ะ อย่าบอกลุงนะคะ Gjerne telefonen din.
Ja, jeg vet. Jeg har vært hjemme igjen, så skjønner du. Og nå er jeg tom for batteri.
ไม่ยิ้มให้หรอกค่ะงอนเขาหาตักกินเอาเองเลยงอนลุง นั่นแหละเราจะเอาคอนเทนต์อย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะบางทีเขาข่าวเขาสื่อมาผิดน่ะ เสียหายยันประเทศนะคะเขาก็ว่าคนไทยกินมั่วอีกแล้ว กินทั่วทีบอีกแล้ว กินทั่วทีบ อาหารปลาอาหารยังไงยิ่งข้างคาวเนาะมันอันตราย ลุงรู้ว่าป้าย่าไลฟ์ไม่เข้ามาทักเลย เขาความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ ทำไมถึงงอนเขารู้ป่ะ เราผิดเองแหละ แต่เถียงกับเมียไม่ได้นะคะ ทุกคนจำไว้นะเนาะใช่ไหมเมียถูกเสมอค่ะ Hva spiser du?
Spagetti. Du spiser thaisalat?
Ja. Tomat. Du ikke lov å spise.
Hæ?
Det er du ikke lov å spise. Bare jeg. อืม หยิบมือถือลุงไปทำงานด้วยวันเนี้ย <laughs> มันเหมือนกัน แล้วเขาโทรหาเขาบอกเขาโทรหาเบอร์มือถือทำงานเขาด้วยนะคะ หยิบไปแล้วเขาก็ถามโทรหาป้าย่าเบอร์ป้าย่า ป้าย่าก็รับ แต่เขาโทรเบอร์ที่ทำงานเขาอะที่ป้าย่าไปด้วยอะ ป้าย่าไม่ได้ยินไงเพราะป้าย่าเอาไว้ในกระเป๋า นึกว่ามันเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่เรามีสองเครื่อง <laughs> มันเหมือนกันสีดำเหมือนกันหมดเลย แล้ว เขาก็โทรถาม เอาโทรศัพท์ทำงานเข้าไปหรือเปล่าป้ายาบอกไม่ได้เอามา ฉันไม่ได้เอามานะ เอ้า โทรหายังโทรแล้วไม่ได้ยินเสียงเลยเขาว่า พี่ยาก็เลย เอ้า ฉันไม่ได้เอามาเธอหาเอาใหม่แบตหมดหรือเปล่านั่น ลุงไม่เคยทำให้แบตมือถือหมดนะคะ เขาจะชาร์จทุกวัน ยิ่งมือถือทำงานเขาด้วยเนาะ แต่ยาก็ไม่รู้ไง ว่าเอาของเขาไป ก็เลยพอบอกเขาเสร็จ หาดูดีๆ อยู่บนโซฟาไหม อยู่โต๊ะกินข้าวไหม แบตมันหมดไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยอมรับนะคะ เพราะว่ายังไม่รู้ไง พอวางสายกับเขาเสร็จ ก็เลยลองโทรเข้า แต่ตอนที่โทรเข้าอ่ะ ดันเดินไป ที่ห้องทำงาน ห้องพักอะค่ะ มันได้ยินเสียงค่ะทุกคน ได้ยินเสียงมือถือ <laughs> ก็เลยรีบโทรไปบอกเขาว่า ฉันเอามาด้วยความแบบรู้สึกผิด แต่ลุงแกรีบไง ก็เอามาทำไม เอ้า ก็คนมันรีบเนาะ นั่นแหละสาเหตุของการโกรธ จะโกรธทำไม โกรธเราทำไม เราลืม เราผิดพลาดไปแล้ว <laughs> เขารีบไปทำงาน เนี่ย ไม่มีอะไรเล่าเนาะ แค่อยากไลฟ์ <laughs> ตอนนี้อากาศ วันนี้นะคะ -7 เมื่อวาน -2 วันนี้มา -7 เลยค่ะ หิวนะคะ เลิกงานมาก็ทำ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  ก็กิน ป้าย่าไปเอาทิชชู่ก่อนค่ะ นอนกันหมดแล้วยังเนาะ ตอนนี้เวลาห่างกัน 6 ชั่วโมงนะคะ ที่นอร์เวย์อ่ะ กับไทย เขาปรับเวลาแล้วเนาะ แล้ววันก่อนก็เห็นอีกเนาะ เพื่อนแชร์มา สาวเขมรหรือเปล่า สาวที่ไหนคะ ที่เขากินน้ำจิ้ม จิ้มไปทั่ว หญ้าเยอะหรือว่าอะไรก็ตาม ไม่รู้กินได้กินไม่ได้ แกจิ้มไปทั่วเลย วันนี้ก็เห็นแมงสาบอ่ะ กินได้ไงเนาะ แมงสาบกับน้ำจิ้มอ่ะ โอ้ย ปีเตอร์อ่ะ ดิ้นแนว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 อยู่เลยค่ะ ไม่มีคนชวนคุยเลย สงสัยลืมกันไปหมดแล้ว ตอนนี้กินข้าวก็ต้องใส่แว่นนะคะ มา ไปละ คำสุดท้าย กรุบๆ เลยเนี่ย